สวัสดีครับ กลับมาพบอ้วนกินแหลก in Korea ครับ วันนี้มากิน ซอยจุครับ วันนี้มีเนื้อมาใหม่ๆ อีกแล้วครับท่าน นิดเดียวพอครับ กินแค่พอหายอยากครับ นี่ครับ นี่ครับ ไป ไป ลุย อื้อหือ ละลายไปเลยครับ ละลายไปเลย นะครับ นะครับ อื้อหือ จี๊ดจ๊าดสะใจครับ เดี๋ยวผ้าขี้ริ้วครับ นะครับ อื้อหือ คำสุดท้ายครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ นี่ กินแปลกๆ กินแหลกไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ รองพื้นด้วย นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วครับ คำใหญ่ๆ ครับ คำโป่งๆ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับ นี่ อยากลองกินดู รสชาติเป็นไง นี่ครับ แล้วก็กิมจิ <laughs> ซอยจุครับ กิมจิ นี่ครับ แล้วก็เนื้อครับ แดงๆ เลย จุ่มน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ หมับลงไป คำเดียวให้ครบทุกอย่างเลยครับ ตับครับ เพิ่มน้ำจิ้มอีกหน่อยครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์เลยครับ ต้นหอมด้วย คำสุดท้ายครับ เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อแฟนเพจทุกคนเลยครับ นี่ครับ ใหญ่ไปไหมนี่ นี่ครับ อ๋อ ดูครับ ไป ดูจะเคี้ยวขาดไหมเนะครับ ไป ลองดูครับ อร่อยแบบแปลกๆ ครับ กิมจิกลบรสน้ำจิ้มหมดเลย แต่ก็อร่อยครับ